ร้อนไปหมดเห็นไหมไรสงรามมันก็เกิดทีด่ฆ่ากันทั่วโลกอยนเด่นก็เพราะอะไรเพราะความเล่าร้อนอากาศร้อนมันไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อใจถ้าใจมันชุ่มเย็นแต่ถ้าใจมันร้อนอากาศจะเย็นขนาดไหนก็ตามอยากให้ติดลบนู่นอยากให้อยู่ในห้องแช่เย็นนู่นเมื่อใจมันเล่าร้อน มันก็ฆ่าล้างโควรล้างเผ่าพันธุ์กันเหมือนที่เห็นทั่วโลกอินเดนเนี่ยโลกนี้มันร้อนด้วยอุณหภูมิสี่สิบปอองศาก็ตามแต่ถ้าใจมันชุ่มเย็นมันก็อยู่ได้ไม่ไปพติษลายคนนั้นคนนี้ไม่ประมาณจาบช่วงหลักธรรมหลักที่ไหนยกไว้าเหนือเก้าเหนือกระหมอ่อมจอมขันนุน่นไม่มีการว่าไปพุทสลายบ้านนั้นเมืองนี้ก็ทุกวันนี้ไม่มีถิ่นไม่มีทมโลก ใจก็เลยเล่าร้อนโรคใจมันร้อนเห็นไหมยแห้งแรงไปหมดไม่มีความชุ่มเย็นเลยอ่ะมีฤดูมีฤดูเดียวฤดูแรงฤดูร้อนหนึ่งหัวใจขอ,ของจัดโลกทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือชาวศาสนาไหนพอกันยกไว้ผู้ทรงธรรมทรงวินัยผู้ทรงใจบริสุทธิ์พุทธพงองผู้ที่ชุ่มเย็นแล้วด้วยธรรมด้วยวินัย โสดาสิกิตาคานาณาคาและอรหันต์โสดาสิกิตาคานาคาอรหันต์ไม่เข้าไปก้าไกยกรในก้อนในก็อนมอมพูดถึงว่าโลกใจมันเล่าร้อนเพราะไม่ถือธรรมไม่ถือวินัยเป็นใหญ่นี่ก็เหมือนในสมัยพุทธการที่พระพุทธเจ้าไปจ้าพรรษาที่เมืองแห้งแล้งก็เลยพูดให้ฟังเห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ชาวกนะโลกใจของพระองค์ไม่เล่าร้อนโลกใจของพระอรหันต์แต่ละรูปแต่ละองค์ไม่เล่าร้อน ไม่ได้ไปอวดอุตริมนุษยธรรมว่าข้าเป็นพระอรหันนี่พระพุทธเจ้านะอ,อพากันมาทําบุญนะไม่งั้นพวกเธอจะเป็นบาปนะนี่กล้าคาพเจ้าคือพระอรหันนะอริยะสา,าวกเบื้องซ้ายขวาเนี่ยพวกเธอพึ่งหลังไหลกันมาทําบุญนะไม่งั้นพวกเธอจะตกนรกนะไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกที่เป็นของแท้ป,ประกาศเห็นแต่อ,อยู่แบบปกติสุข พราะโลกใจมันชุ่มเย็นมีฤดูการเดียวคือฤดูชุ่มเย็นไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีฤดูฝนไม่มีฤดูอื่นมีฤดูเดียวก็คือฤด,ดูที่มันชุ่มเย็นนั่นจิตอรหันสงาพาเผยพึ่งพายครอบสามแด้โลกกระนั่นและการพบรูปพบแล้วรูปพบนี่ของจริงเป็นอย่างนั้ไม่จะว่านี่ข้าพาเจ้าคือพระอรหันต์มาทำบุขข้าพาเจ้าจะได้บุญมากได้พระลาวิสงมาก เห็นไหมทุกว,วันนี้เกิดกันหมดแต่เมื่อแยกเก๊เอาทำเอาวินัยวัดเราก็จะสร้างไหนแท้ไหนเทียมก็เลยพูดในฝันวนนี้ฤดูการนี้เป็นฤดูการที่ว่ามันร้อนเก๊ภายในอยาให้เล่าร้อนให้มันแท้ดูอย่างนั้นสว่างสวายอยู่อย่างนั้น,น,นด้วยความชุ่มเย็นอากาศภายนอกร้อน ก็ดูร่างกายดูท่านดูขันพอหลบพอหลีพอด้วยร่างกายเนี่ยมันก็ต้องได้รักษามันมันก็ต้องมีร้อนมีหนาวมีเจ็บใข้ได้ป่วยสารภาพติมันจะเป็นอาวเราก็ดูแลมันอะมันร้อนมากก็หลบไปจุดนั้นดูมันหนาวมากก็หลบไปจุดนั้นดูมันก็ต้องมาสภาวะเนี่ยเพราะว่านี่คือร่างกาย มันอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์นี่เป็นอน,นิจจังทุกขังอนัตตาแต่ว่าใจนั้นเหนือกฎพระไตรลักษณ์คือใจอรหันต์จิตอรหันต์หรือดูการเดียวหรือดูที่บริสุทธิ์พุทธพงหรือดูที่มีแต่ความชุ่มเย็นชุ่มเย็นมันจะจันท์มนี่จิตของพระสงฆ์สาวกพระจิตของพระพุทธเจา้าเห็นไหมหรือดูการเดียวนะ